เครื่องเศร้าหมอง ของสมณพราหมณ์ ภิกษุทั้งหลาย สมณพราหมณ์บางพวก หนึ่งเศร้าหมองเพราะเครื่องเศร้าหมองสี่ประการนี้ จึงไม่มีสง่า ไม่รุ่งเรือง ไม่ไพโรจน์สี่ประการเป็นอย่างไร คือ หนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย มีสมณพราหมณ์บางพวกหนึ่ง ดื่มสุรา ดื่มเมรัย ไม่งดเว้นจากการดื่มสุราและเมรัย นี้เป็นเครื่องเศร้าหมองของสมณพราหมณ์ ข้อที่หนึ่ง ซึ่งเป็นเหตุให้สมณพราหมณ์พวกหนึ่งเศร้าหมอง ไม่มีสง่า ไม่รุ่งเรือง ไม่ไพโรจน์ อันหนึ่งสมณพราหมณ์พวกหนึ่งเสพเมถุนธรรม ไม่งดเว้นจากเมถุนธรรม นี้เป็นเครื่องเศร้าหมองของสมณพราหมณ์ข้อที่สอง ซึ่งเป็นเครื่องให้สมณพราหมณ์พวกหนึ่งเศร้าหมอง ไม่มีสง่า ไม่รุ่งเรือง ไม่ไพโรจน์ สาม อันหนึ่งสมณพราหมณ์พวกหนึ่ง ยินดีทองและเงิน ไม่งดเว้นจากการรับทองและเงิน นี้เป็นเครื่องเศร้าหมองของสมณพราหมณ์ข้อที่สาม ซึ่งเป็นเหตุให้สมณพราหมณ์พวกหนึ่งเศร้าหมอง ไม่มีสง่า ไม่รุ่งเรือง ไม่ไพโรจน์ สี่ อันหนึ่งสมณพราหมณ์บางพวกหนึ่ง เลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาชีพ ไม่งดเว้นจากมิจฉาชีพ นี้เป็น เครื่องเศร้าหมอง ของสมณพราหมณ์ข้อที่สี่ ซึ่งเป็นเหตุให้สมณพราหมณ์พวกหนึ่งเศร้าหมอง ไม่มีสง่า ไม่รุ่งเรือง ไม่ไพโรจน์ ภิกษุทั้งหลาย สมณพราหมณ์พวกหนึ่งเศร้าหมอง เพราะเครื่องเศร้าหมองสี่ประการนี้แล จึงไม่มีสง่า ไม่รุ่งเรือง ไม่ไพโรจน์